เบลล่าราณี จอยสุดๆ อวดสเต็ปโยกมันๆ หลังกองถ่ายอยู่ใกล้งานบวช ต้องบอกเลยว่า on air ไปได้สองตอนแล้วสำหรับละครฟอร์มยักษ์อย่างพรหมลิขิตภาคต่อจากละครบุพเพสันนิวาสแต่ถึงอย่างนั้นก็ทำเอาแฟนละครติดงอมแงม แถมยังกวาดเรตติ้งไปได้ถล่มทลายเลยล่ะค่ะ ล่าสุดมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิป เผยเบื้องหลังการถ่ายละครพรหมลิขิต ในฉากที่เบลล่าราณีรับบทเป็นพุดตานกำลังต่อบทอยู่ แต่กลับได้ยินเสียงเพลงจากงานบวชที่ถูกจัดอยู่ใกล้ๆกองถ่าย งานนี้นางเอกสาวจึงอดไม่ไหว ขอโชว์สเต็ปเต้นเบาๆไปหนึ่งกลุ่ม โดยได้ระบุแคปชั่นว่า เบื้องหลังพรหมลิขิตจอยหมดไม่สนงานบวชใคร ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย เอ็นดูพี่เบลล่าเต้นได้ทุกที่ อยากให้มีทุกวันเลยติดงอมแงม สาวเบลล่าเธอสวยน่ารักมากๆครับ เบลล่า เบลล่า ดูตอนสองจบแล้วอีกห้าวันกว่าจะได้ดูคิดถึง เบลล่าจอยเวอร์ โชว์สเต็ปโยกมันๆ